ฝากติดตามด้วยชามั้ย กำแพงเพชรยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวชามั้ยครับนอนๆมาต่อกันที่คิวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่าวันนี้ส่งเยอะมากเลยค่ะทุกคน <laughs> จำไม่ได้ช่างมาเถอะเนาะว่าคิวที่เท่าไหร่แต่รู้ว่าวันนี้ส่งเยอะมาก เจอกันอีกแล้วของพี่กบปางศิลาทอง คนนี้อยู่กับชามั้ยมานานมาก ตั้งแต่หน้าร้อนแบบ fighting เลยใช่ไหมพี่กบบอกพิกัดของเราสิ
อยู่แถวอบตโพทองค่ะ บ้านปากเหมือง
ไม่ได้อยู่ปางศิลาทองเหรอ
ก็อำเภอปางศิลาทอง
อ๋ออำเภอปางศิลาทอง
จ้า
นึกว่าย้ายที่อยู่ซะแล้ว ร้านสีอะไร
ร้านสีขาว
อ๋อเหมือนเดิมเลยซุ้มเดิมเลยใช่ไหม
ใช่
ใครที่กินของพี่กบเป็นประจำก็พี่กบเหมาของแล้ววันนี้แวะไปหาพี่กบได้ครับ มาพี่พักซอยเลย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  อันนี้มาต่อกันด้วยออเดอร์ของศูนย์กระจายชามั้ยชลบุรีของพี่ตั๊กแตนค่ะ รอบนี้มาเติมของไปที่เรียบร้อยแล้ว จุกๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาในรูปแบบบ่อปลานะทุกคน
ฝากร้านด้วยนะคะ ที่แหลมฉบัง วิ่งส่งเน็ตส่ง 23 บาท ส่งทั่วชลบุรีนะคะ
โอเค แหลมฉบังชลบุรีแล้วขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยครับ เสร็จแล้ว วันนี้ยังไม่สิ้นสุดนะ ยังมีต่ออีกยังมีอีกหลายเจ้ายังมีเหลือเจ้าใหญ่อีกค่ะทุกคน ฝากติดตามด้วยชามั้ย กำแพงเพชรยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวชามั้ยครับน้อง